ประเด็นทางการเมืองต่อเนื่องกันนะครับจากกรณีที่คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธุ์
ค่ะ
ออกมาเปิดเผยข้อมูลครับว่าเดี๋ยวเตรียมจะไปเรียกคุยกับพรรคการเมืองต่างๆเพื่อดูว่าประเทศไทยจะไปยังไงต่อนะครับซึ่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับพันเอกปิยพงศ์กลิ่นพันธ์ทีมโฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติพูดถึง สองเรื่องก่อนครับกรณีแรกกรณีที่คุณวัฒนา เมืองสุขแกนนำพรรคเพื่อไทยไปพบอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรที่สิงคโปร์มองแบบนี้ครับบอกว่าเสื้อที่คุณวัฒนาใส่ในภาพที่แชร์กันออกไปเขียนชัดเจนไม่รับร่างรัฐธรรมนูญอันนี้คสช.มองเป็นพฤติกรรมส่วนบุคคลแต่ก็ต้องไปติดตามพฤติกรรมของคุณวัฒนากันต่อว่าจะทำให้เสียหายหรือว่ามีการ สื่อสารยุยงปลุกปั่นต่อไปได้หรือไม่นะครับนี่เป็นเรื่องของคุณวัฒนาส่วนความเคลื่อนไหวของกลุ่มการเมืองต่างๆทางคสช.มองว่าไม่ได้เหนือความเคลื่อนเหนือความคาดหมายแหละครับเพราะว่าใกล้ที่จะลงประชามติแล้วฝ่ายกฎหมายพยายามติดตามอยู่ย้ำว่าจะเคลื่อนไหวต้องไม่ยุยงปลุกปั่นต้องไม่นำไปสู่ความรุนแรงคสช.ประเมินสถานการณ์ตามช่วงเวลาแล้วก็ยืนยันติดตามความเคลื่อนไหวทุกฝ่ายใกล้ชิดส่วนกรณีคุณหญิงหน่อยหรือว่าคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธุ์ที่จะนัดนักการเมืองมาคุยกันตอนนี้ยังไม่ได้เกิดนะฮะก็คือวงเนี่ยยังยังไม่ได้คุยกันเป็นเพียงแนวคิดที่จะทำดังนั้นยังไม่ได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้
ค่ะ
ครับซึ่งนายกรัฐมนตรีครับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับก็เตือนผ่านสื่อมวลชนว่าอะไรที่ผิดกฎหมายก็อย่าทำและเชื่อด้วยว่าตัวคุณหญิงสุดารัตน์กับนักการเมืองต่างๆก็คร่ำวอดอยู่แล้วในวงการการเมืองจะไม่ทำผิดคำสั่งของคสช.ที่ห้ามชุมนุมทางการเมืองเกินห้าคนครับ
แต่ก็ต้องจับตาดูนะคะ เพราะว่าสัปดาห์หน้าอีเวนต์ทางการเมืองอีเวนต์นี้ก็จะเกิดขึ้นแล้วค่ะที่คุณหญิงหน่อยนะคะ
ครับ
จะไปนัดแนะกับนักการเมืองให้มาหารือเพื่อหาทางออกให้กับประเทศค่ะ